นะครับ สวมวิญญาณเป็นองค์กษัตริย์ทรงบดินทร์นี่คือศิลปินคุณภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ
น้ำพินสถานอันจะจรของพระผู้ทรชาวไทย สร้างความศรัทธาให้ข้าไทย ด้วยการเททายทั่วถิ่น พระสงฆ์สะสางสร้างสรรค์ไม่สนเรื่องการต่อสู้ พระสงฆ์อุตสาห์เรื่องหาสู่ พระสงฆ์ต่อสู้ เรื่องสิ้น พระคอยพดุง ทุกแดนดง ให้นามว่าทรงบดินทร์
เหล่าราชบุตรทั้งหลายพร้อมด้วย เสนามาตย์ก็มาหมอบเฝ้า สนองพระโอษฐ์ต่อองค์กษัตริย์ทรงบดินทร์
ถวายพระครัวเป็นค่ะพระบิดา
ขอให้เสด็จพ่อนั้นทรงพระเจริญ และพระเชษฐาท่าน
เจริญสุขเถิดน้องพี่
ขอให้เสด็จพี่ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีใจจริงๆ ที่พี่น้องทั้งสองคน ให้ความรักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่ถือชนชั้นด้วยวันนะ
ถวายบังคมก๋วยเตี๋ยวเรือเด่นชัยด้วยไหมครับ
มาไกลมาไกลเขาไม่รู้จัก
ตอนนี้ขายอยู่ที่ไหนบอกได้เลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหนตอนนี้วันเนี้ย
โอ้โห เขาจะตามไปกินเชียวเลย
ไม่แน่หรอกอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ขายอยู่วัดกลาง
วัดกลาง
โพธิ์ทอง
โพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
โพธิ์ทองกี่คืน กี่คืน
น้ำนี่สุดยอด
เป็นไงวะ
สุดยอดครับ
ธรรมดาน้ำเนี่ยก็ต้องใช้หัวหมู
ครับผมใช่
ที่อร่อยก็ไม่ใช่อะไร
ใช่อะไรครับ
ใช้หัวหมาต้มชัก
มึงก็พูดไปเรื่อยน้ำมันขายดีก๋วยเตี๋ยวมันไม่ทำเป็นน้ำตกใช่ไหมน้ำดำใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
ใช่พี่หนง
กูเลยไปเอาน้ำคำข้างหลังคลองมาใช้แทนก่อน
โอ้โห โอ้นี่โจ๊กทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
หม่อมฉันรู้
สงสัยไปประพาสมากินแน่เลย
หม่อมฉันรู้สึกปิติปินดีเป็นยิ่งนัก
อะไรเหรอลูก
คนที่เขาว่าที่จะเข้าประตูวิวาห์หน้าตาช่างแช่มชื่นและมีความสุขในดวงพระเนตรของพระเชษฐานั้นล้วนแล้วมีแต่ความสุขอยู่ในดวงพระเนตรและหัวใจ แต่อย่าทรงลืมหน้าที่ของตน อย่านึกถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว เพราะอีกไม่ช้าพระเชษฐาก็ต้องเป็นประมุขปกครองแผ่นดินเหล่าราษฎรนะพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
พี่แยกได้ทุกเรื่อง เรื่องความรักก็คือความรัก เรื่องการบ้านการเมืองพี่จะไม่เห็นพลาดหรอก หญิงเดียวที่พี่รักที่สุดในชาตินี้
อย่างอย่างไรแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูก เพราะอีกไม่กี่เพลาข้างหน้า จะทำการสยุมพร เจ้าจะได้มีคู่ แล้วหลังจากนั้นอะไรหรือ
ขอเดชะ ได้ทรงโปรด อาญาโทษไม่พ้นเกล้า
พระราชครู
อย่าหาว่ากระหม่อมขัดความรักเป็นมารครั้งนี้เลย
มีอะไรราชครูมังปูดอง
โอ้โห
มังปูดอง
แต่ครั้งนี้กระหม่อมไม่เห็นสมควร ที่พระองค์ท่านพระดอนจะแต่งงาน เพราะว่าพระองค์ท่านพระดอน มีมาแก้ว เมียแก้ว แต่ขาดหนึ่งประการ นั่นก็คือช้างแก้ว กระหม่อมได้ยินข่าวมาหนาหูยิ่งนักว่าในป่าดงไพรตอนนี้ มีช้างป่านาเลียอันสวยงามยิ่งนัก เห็นทีว่าอยากให้พระองค์ท่านพระดอนของช้างป่าเชือกนี้พะยะค่ะ
ลำพังช้างเชือกนี้ หาได้ต้องลูกของเราไปคล้องช้างหรอก คุณพลหมีนำทหารไปหนึ่งกองร้อย ไปนำช้างเชือกนั้นกลับสู่พระนครเรา
พระยาเป็นสำคัญ
ไปไม่ได้พี่ค่ะ
ทำไม
ทหารพวกเราอยู่หมู่บ้านหนองจานหมดแล้ว
ได้โปรด
กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
ถ้าบุญญาธิการไม่ถึง คงยาก ให้เจ้าหมีไปจับ คงจะได้หมามาอย่างแน่นอน
ถูกต้องพะยะค่ะ
หม่อมฉันเห็นด้วยกับพระเชษฐา การที่เกิดช้างเผือกงาเนียมในกลางป่าใหญ่ ถือว่าเป็นบุญญาธิการของประมุของค์ใหม่แล้ว หากแม้นผู้มีบุญญาเยี่ยงพระเชษฐาท่าน
เออเงียบๆก็ดีเหมือนกันนะพี่คะ
ทรงเสด็จนิวัตไปคล้องช้างเผือก นี้เข้ามาในเมือง นับว่าเป็นเลิกดี นับว่าเป็นบารมีของพระเชษฐา รังว่าแต่หัวมุมเมืองจะลือกันไปทั่ว ต่างแผ่นดินไม่มีใครเหยียบย่ำก้ามกลาย กล้าหือกับแผ่นดินเราเป็นแน่พระพุทธเจ้าค่ะบิดา
แต่คำโบราณเขาได้กล่าวเอาไว้ คนจะแต่งหรือว่าคนจะบวชเขาห้ามออกจากบ้านจากเรือน เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้ พ่อไม่เห็นควรลูก หรือเจ้าคิดเห็นเป็นประการใด
หม่อมฉันคิดว่าถ้าหากมีช้างเผือกเกิดขึ้นจริง หม่อมฉันนับว่าเป็นเลิกษ์ดีหม่อมฉันพร้อมที่จะไปจับพะยะค่ะ
พระบิดาท่าน
ทำไมเหรอลูก
ถ้าพระบิดาเป็นห่วงชีวิตของพระเชษฐา นี่ก็คือพี่ชายของลูก ลูกขอเอาชีวิตเดิมพัน จะเป็นผู้อารักขา องค์พระเชษฐาไปด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะ
ดีเลย
เชิญพะยะค่ะ
ถ้างั้นอย่าช้าดี
ไปหรือเปล่าท่านราชครู
ไปสิ
ผมฉันจะรีบไปรีบกลับพี่ค่ะ
การเดินทางในครั้งนี้ ขอให้เจ้าจงนำช้างกลับมาด้วยปลอดภัยนะลูก
พอกลับมาถึงหม่อมฉันจะขอเลื่อนกำหนดแต่งงานแต่งทันทีเลยได้ไหมพี่ค่ะ
โอ้โห ใจร้อน
เอาทันทีเลย
ถ้ากลับมาได้แต่งงานทันทีลูก และจะได้ขึ้น
พี่นะ
เถลิงถวัลยราช
พี่เพคะ
ถือว่าแล้วเป็นบุญของพี่
แทนสมเด็จพระราชบิดา
ถ้าหากเจ้าพี่รีบรีบกลับมา
ดูแลเธอด้วยนะลูก รีบไปรีบมาก็แล้วกันดูแลด้วย
กลับมาถึงเวลาใด หม่อมฉันมีข่าวดีจะบอกเจ้าพี่นะเพคะ
มีข่าวดีที่บอก
แต่บอกตอนนี้ไม่ได้
มาขอให้พี่จุ๊บสักทีก่อนนะ
โอ้โหเจ้าพี่
โอ้โหโป๊ก
พอแล้วไหมคะ
มีความลับอยู่ในใจ ยังไม่ได้บอกพร้อมกับองค์หญิง
ไปเช่ารีสอร์ทนอนไปเลยแหม
พาราดอนนะครับ
ไปน้องพี่
ตามฉันนะ
องค์พาราดอนเสด็จสู่กลางป่าใหญ่ พร้อมด้วย
มีแผนการอะไรหรือเปล่าไม่มี
พระผู้ร้องเสด็จ